เอาเหรอ
ฝนลิ้นบอก
อ่าฮะนึกว่าฝนตกไหม
คือเขาใส่
เนี่ยฝนย่อยวะ
แนบ แนบ ยมบ่เสมอกันนี่แนบ
อยากกินอะไรก็ไม่รู้
สามปีบ่
อือฮึ สวัสดีครับ ตอนนี้แอดก็ ผมก็มารอส่ง ลูกเป็ดนะครับ วันนี้ส่งสองกล่อง นะครับ ตามคิว เอารถตู้มาส่งเลย เป็นไงเรา ฮะฮัลโหลฮัลหลาไหมเราลูกเป็ดผม อ่าเขาโทรบอกว่าอีก ยี่สิบห้า นาทีถึงแต่เรามาถึงแล้วนะครับ รอดูสักครู่หนึ่ง
เครื่องเสียงดี
ช่วงนี้ก็รอ อีกประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงนะครับ รอส่งลูกเป็ดครับผม
ๆ
ไป
แน่นอนเลย
อัน เปิดท้าย เปิดท้าย สองกล่อง อีกกล่องเทิร์นได้ไหม
ไปที่เดียวกันไหมเนี่ย
ชิด อ่า คนละที่แล้วบอกเขา
เดี๋ยวแม่เอาล้างเครื่องแป๊บ ที่ตัดคนโอ้ยงานล้นหลาม
งั้นหลายนะครับเนาะ
ไทย สาวไทย กับนายก
สกลนครครับ
ขอให้กับ แม่เรานะครับ ที่มือยันต้นที่มือเลย
แมน
ทุกวันจันทร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์
จ้า
โอ้มี
แอร์ค่ะแอร์
แอร์เลย
จ้า
คนบ่แอร์บ่ได้เนาะ
เอา ติดแอร์เลยป่ะครับ
ติดแอร์ค่ะ
ปาถู
มันจะมีหมามี แมวมีอะไรประมาณ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนี้นะครับเด้อ
จ้าเอาเลยค่ะ
ปามีแอร์พร้อมนะ นึกว่าบ่มีแอร์แหม อะไรมันเป็นนอนนะครับ อัน
จ้าอันนี้แนวนอน
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับผม